สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตุ๋ยจะมา อัปเดตผักในสวนนะคะที่ปลูกกันกับคุณปู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ถั่วลันเตานะคะกำลังแบบโอ้โหออกลูกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้นะคะ <laughs> แบ่งเขตปลูกผักกับคุณปู่กันแบบอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ก็คือ ส่วนตรงนี้นะคะจะปลูกผักแบบ ของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ส่วนผักไทยของตุ๋ยอ่ะก็จะแยกไปอยู่อีกฝั่งนึงนะคะ อยู่ข้างๆกันนี่แหละค่ะ วันนั้นนะคะแบ่งเขตกันชัดเจนมากเลยว่า ผักไทยปลูกตรงนี้เขตของตุ๋ยจากตรงนี้ถึงตรงนี้คุณปู่เป็นคนกำหนดนะคะ แล้วตุ๋ยก็หว่านเมล็ดผักลงไปแล้วตุ๋ยก็ปลูกของตุ๋ยไปนะคะ ปรากฏว่า นาง ล้ำแดนนะคะ <laughs> เห็นว่า ผักไทยของตุ๋ยอะ ฝั่งที่ตุ๋ยโรยเมล็ดลงไปแล้วมันกำลังงอกต้นขึ้นมาเล็กๆแกเข้าใจผิดแกคิดว่าเป็นหญ้าแกไปนั่งถอนออกหมดเลยค่ะเพื่อนๆแบบโอ้โห วันนี้ก็เลยแบบมี งองแงงงองแงงกันกับคุณปู่นะคะคุณย่าก็เลย ประชดประชันบอกว่า ไม่ต้องทะเลาะกันหรอกเดี๋ยวจะไปเช่าที่ให้ปลูกเลยชอบปลูกกันนัก คุณย่าพูดแบบนี้นะคะเพื่อนๆแบบ สัจจะไม่มีกับคนแก่จริงๆเลยนะคะ ตกลงกันอย่างดีแล้วแกบอกว่าแกลืมไปละ เพื่อนๆแกบอกว่าแกลืม แกคิดว่าเป็นหญ้าแกเลยมานั่งถอน นี่ ผักไทยของตุ๋ยอยู่ฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆ ดูสิ สะระแหน่กำลังแบบโอ้โห กำลังแตก แล้วก็ผักไผ่หรือว่าผักแพรวนะคะเพื่อนๆนี่เห็นเล็กๆนี่ไหมคะต้นเล็กๆเนี่ย ตุ๋ยหว่านเมล็ดลงไปแกมานั่งถอนออกหมดเลยอ่ะ ก็เลยมีงอนนิดนึงนะคะวันนี้ก็บอกปู่แล้วนี่แบ่งเขตกันชัดเจนแล้วนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้นะคะตั้งแต่ผักชีเนี่ยไปจนถึงซ้ายมือเนี่ยเป็นของตุ๋ยหมดเลย แกก็บอกโอเคฝั่งทางนี้เป็นของปู่หมดเลยแกก็บอกโอเค แต่ลืมค่ะเพื่อนๆนี่ เพื่อนแกเอาต้นหอมมาให้นะคะแกก็มาฝังดินไว้เวลาจะทานค่อยมาถอนไปทานนะคะนี่ ฝั่งทางนี้เป็นของแกหมดนะคะของคุณปู่หมดเลย แกบอกว่าไม่เป็นไรปู่ไม่ไปยุ่งหรอกตรงผักไทยอ่ะน่ะ ไม่ยุ่งได้ยังไง ไปถอนผัก ของตุ๋ยออกหมดเลยอ่ะ ทั้งโหระพา ทั้งกะเพรา แล้วก็ แมงลักนะคะ ที่ตุ๋ยหว่านแบบเป็นแถบๆ โอ้โห แกไปนั่งถอนสนุกมือเลยนะคะ <laughs> โอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเพื่อนๆ คงต้องหว่านเมล็ดใหม่อะนะคะ ย่าบอกว่า ชอบปลูกกันนัก เดี๋ยวจะ ไปเช่าที่ให้ปลูกเลยจะได้ไม่ทะเลาะกัน มีย่าเนี่ยแกไม่ชอบปลูกอะไรนะคะ คือแกไม่ชอบการเกษตร ไม่ชอบปลูกดอกไม้ ไม่ทำอะไรเลย นู่นมุมนู้นนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมขวามืออะ เป็นของตุ๋ยแบบแค่นิดเดียวเอง นอกนั้นก็ ปลูกผักแบบทางญี่ปุ่นอะไรรวมกันได้ แต่ขอเขตผักไทยนิดเดียว แกยังไปถอนของตุ๋ยเลยค่ะเพื่อนๆ ผักชีกำลังแบบ ต้นแบบกำลังอยู่ออกงอกประมาณ1ข้อมือ แกไปถอนออกหมดเลย แกคิดว่าเป็นหญ้า ฝั่งนี้ก็จะแบ่งโซนแบบปลูกดอกไม้นะคะ แต่แกก็ เอาถั่วลันเตามาปลูกฝั่งนี้อีกนะคะ เพื่อนๆ ก็นี่ละค่ะ อยู่กับ วัยรุ่นนะคะ หลงหลงลืมลืมก็ต้องทำใจนะคะ คือที่ง้องแงงง้องแงงกันไม่ใช่โกรธกันนะคะ แกล้งประชดกันเฉยๆนะคะ แกก็หัวเราะ เอ้า ปู่ก็นึกว่าย่า เราก็แบบโอ้โห ดูแล้วดูเช้าดูเย็นกำลังแบบ แตกออกมาจากเมล็ดนะคะ แบบโอ้ยกำลังสวย เพื่อนๆนี่ค่ะ บ้านคุณปู่มีดอกฟูจิด้วยนะคะ เขากำลังแตกช่อออกมานะคะ ก็จะบานประมาณเดือนหน้านะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าบานแล้วตุ๋ยจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ แบบเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ
ที่เข้ามารับชมนะคะ
ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มาอัปเดตผักในสวน ให้ดูนะคะ แล้วก็นี่มาเล่าถึง เรื่องราว <laughs> ที่ปลูกผักแล้วแบบโอ้โหโดนคุณปู่ถอนนี่แบบ เศร้าเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรปลูกเอาใหม่นะคะ แกเข้าใจแล้วต่อไปแกคงไม่ถอนนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ